สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พี่สาวใต้มาอยู่ที่อำเภอเมืองนะคะอำเภอเมืองสงขลา อ่าพี่สาวใต้มาธุระนะคะ พาหลานมาส่งสอบนะคะที่โรงเรียนมหาวชิราวุธนะคะ ก็เสร็จแล้วที่ส่งหลานเสร็จแล้วนะจะสบอกให้ส่งหลานเสร็จแล้วแต่ทีนี้พี่สาวใต้ก็ว่าจะพาเพื่อนๆมาชมทะเลยามเช้านะคะ <laughs> ยังเช้าอยู่เลยตอนนี้ฝนมืดตื้อๆเลยค่ะทุกคนนะคะ เดี๋ยวพี่สาวใต้จะพาทุกคนนะคะ ไปเยี่ยมย่าเงือกซะหน่อยนะคะไหนๆก็มาแล้วนะคะ ก็ไปซะหน่อยนึงนะคะ ไปแวะเยี่ยมย่าเงือก แล้วก็ไปชมทะเลหาดสมิลาซะหน่อยนึงนะคะ ไปค่ะทุกคนนะคะไป ไปเยี่ยมย่างเงือกกัน แล้วก็ไปชมบรรยากาศชายทะเล วันฝนตก <laughs> มืดตึ๊ดตื้อมาเลยนะคะ ไปค่ะไปค่ะ ตรงนี้หาดสมิลานะคะ ทุกคนนะคะ นู้นสงขลาซิตี้นะคะ เขาจัดเป็นสวนหย่อมนะคะ มีน้ำตก เขาทำน้ำตกสวยๆเชียวนะคะ ทำเป็นสวนสวนหย่อมนะคะ ตรงนี้ อ่าของของชายทะเลนะคะชายทะเลสมิลาของหาดจังหวัดสงขลานะคะนู่นทะเล ทะเลอยู่ปูนนะคะ ตรงนี้ก็ทำเป็นสวนหย่อม ตรงนี้เป็นสวนญี่ปุ่น มีเครื่องออกกำลังกายคนออกกำลังกายนะคะว่าเช้าเช้าวันเย็นเย็นนะคะ ไปค่ะเราไปดูทะเลกันดีกว่า ลมแรงอย่างแรงเลยพี่น้องเอ้ย พอเดินนึ่งผามันเทือน นี่ก็ทำสวนย้อมเป็นสวนดอกไม้สวยๆนะคะ มีนางรำด้วย นางกินนารี นี่คือพระพระสุทน <laughs> กับนางกินนวลี เอาไม่ใช่พระสุทนแล้วอะไรพลานพลานบุญพลานบุญเออ <laughs> ปีตาตายจำพิษ มัวนี่นะ พลานบุญกำลังจองนะคะจองนางกินนารีนะคะ จับไปตัวไหนดีช่วยทางเพนะคะนู่นนะคะมีมีไล่ตัวนะคะนางกินนารีนะคะกำลังโฟนกันอยู่นะคะ ดอกไม้สวยๆ พรานบุญหนังจองอยู่แล้วพี่น้องเออ นางกินนารี แม่ค้าแม่ขายกำลังดับร้านนะคะ นี่ นางกินนารีนะคะมีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ๋อนางกินนารีมีเจ็ดตัวนะคะ เขาเรียกเป็นอะไรเป็นตัวเป็นตน เธองาม แต่ละนางงามงามเลย อ่อนช้อย เธอสวย นู่นยาเงือกนะคะ อุ้ยแต่ลมลมแรงแรงทะเลที่นี่ ฝนก็มืดงึม มืดครึมครึมมาเลย เพื่อนๆได้ยินเสียงลมกันไหมเนาะ ลมแรงมาก ใต้เปิดเปิดเลยยาวๆไปเลยนะคะ ดูคลื่นดูคลื่น โอ้ยคลื่นพี่น้องเอ้ย พี่น้องได้ยินเสียงลมกันไหมจ๊ะ น้ำทะเลไม่สวยเลย น้ำข้นกลิ่นนะคะทุกคนเอ้ย ยาเงือกไม่เคยหวั่นไหว กับคลื่นลมนะคะลมจะแรงคลื่นจะแรงขนาดไหนยาก็ยังนั่งอยู่เหมือนเดิมนะคะนั่งคอยว่าอะไรมาดี ลมแรง กลองโยกไปโยกมา ดูฟ้าก็มืดมืด คลื่นกำลังโมโหตอนนี้นะ <laughs> คลื่นโหอย่างแรง ดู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  น้ำก้นขลักเลยนะคะทุกคน ตะกอนใต้ท้องทะเล มวนขึ้นมาหมดแล้วนะแต่ว่าเกคลื่นมันแรง ลมแรง โยก ไม้กันไอ้นี่ไม้เซฟฟี่ กอหนูกอแมว ก็ยังคง รอคอย นักท่องเที่ยวนะคะ ไปแวะเยี่ยมชมนะคะ เรือนั้นก็เรือเรือ เรือใหญ่ยังจอดอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่ากำลังจะไปไหน แต่ว่าคลื่นขนาดนี้เนี่ยโอ้ ยาก็ยัง นางรอนะคะ มาไรพระอภัยมณีจะมา พระอภัยมณีไปอยู่ก็นั่งผีเสื้อสมุทรเทละยองนะ <laughs> นางเงือกก็นั่งรออยู่ที่สงขลานะคะ ไม่มาสักที ไม่แน่ใจว่านางเงือกนี่อายุเท่าไรได้แล้วนะคะทุกคนเพราะว่าพี่เจ้าตายไงมากันยั่งอยู่แล้วเออ จำความได้ก็ยั่งอยู่แล้วนางเงือกที่สงขลานะคะ ค่ะคลิปนี้ค่ะพี่กระต่ายพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวหาดสมิลานะคะมาเยี่ยมยาเงือกนะคะทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็ยืนยืนนานยาวมาแล้วนะคะทุกคนนะคะ ก็ปิดกระต่ายข้อลงคลิปไปก่อนนะคะทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่กระต่ายด้วยนะจ๊ะ เราไปการเกาะลูกเกาะแมวเลยก็ยาเงือกนะคะทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่มาส่งกำลังใจพี่สไตล์นะคะทุกคนนะคะขอบคุณมากๆจ้า ไปแล้วไปแล้วสวัสดีค่ะนะคะนี่ก็เป็นความสวยๆของยางเงือกนะคะทุกคนนะคะ